น้ำอะไรเนี่ย โอ้เปียกหมดเลยเนี่ยใครทำน้ำเปียกเนี่ย ลองยกขาขึ้นหน่อยสิ
ได้ก็
โอ้ ใครน้ำมาหกแถวนี้ ครับ โอเคโอเค ไปไปไป เออก็ไม่มีอะไร เสียงอะไร
ก็บอกว่าไงพ่อไม่มีอะไร มองอะไรไม่รู้ ครับขอตังค์หน่อยครับขอตังค์หน่อยครับ ขอครับ
แกล้งมาเล่นดีกว่าโอ้อยากจะให้จังเลยอ่ะ ขอตังค์เหรอหนู เออ ไม่มีเงินสดเลยอ่ะ ขอไปสแกนได้ไหม
อ๋อโอ้ย
อ๋อพอดีแบตหมดพอดีเลยอ่ะขอโทษนะ ช่วงนี้มีตังค์เยอะอ่ะโอ้แต่บัตรเครดิตอ่ะโอเคไหมได้ไหมหนู
เอามาครับ ดูเลยได้ไหมครับ นี่ครับไปเถอะครับ
ขอทานยุคใหม่มีรูดบัตรด้วย
เอามากนะครับโอกาสได้เชิญใหม่นะครับ
โอ้พี่ตองเตะอะไรเนี่ยมองที่เป้าหมายไหม เห็นไหม เลงถอยแล้วก็ ดูที่บอลเห็นไหม เตะ
พ่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมต้องให้ เอาไปเลย
โอ้โห ขอบใจมากนะลูก ใช้ได้
เดี๋ยวพ่อมานี่ก่อน
อะไรกัน
มาเร็วๆสิ โอ้เนี่ยเร็วดิพ่อ เร็วๆเขาไม่กินรองเท้าแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยเหม็นที่มันติดตั้งนาน ต้องเก็บต้องเก็บพ่อไม่ต้องเก็บนะไม่ต้องเก็บนะช่าง
เฮ้ย โอ้โห ได้ขนมมาไม่แบ่งเลยพี่ตองกินบ้างดิ
โอ้ก็ได้โอ้พ่ออุตส่าห์ซื้อมา
เดี๋ยวขอชิมหน่อยนิดเดียว
ได้
โอ้โห
ตรงนี้พอไหมพ่อ
เอาอีกหน่อยดิเยอะไปอีกหน่อยดิ
เอาก็ได้ก็ได้อ่ะพอไหม
อีกนิดนึง
อ่ะพอไหม
โอเคโอเค
พอละ โอ้พ่อกินเร็วจริง
ให้ชิ้นใหญ่ คนหรือยังวะเนี่ย
มาพ่อต้องไปดูให้
ดูเป็นละตองเองอะ
โอ้พ่อระดับตองนะเชื่อใจตองเลย ฟังนะ วางวางอีกอีกอีกพ่ออีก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 แป๊บนึงอีกนิดนึง พ่อ นี่พ่อพอดีเลยพอดีเลยเป๊ะเลยพอดีเลยมาดู พอดีเป๊ะเลยเห็นไหมไม่มีช่องว่างเลย ไหน ไปตั้งไงตั้ง ไปเลยเดี๋ยวเราดูข้างนอกให้โอเคโอเค หนักๆเลยพี่ตอง โอเคจัดไปเดี๋ยวจะให้หนักๆเลย พ่อ
ตอง
อะไรพ่อ
บอกกี่ครั้งแล้วใช้ช้อนกลางนี่เขามีช้อนกลางมาให้เห็นไหมเนี่ยมันสกปรก
อ๋อใช้ช้อนกลางนี่ช้อนกลางใช่ไหม โอ้ย กินหมู
เออ
อะไรของพ่อ ไม่กินข้าวพูดอะไร ไม่กินข้าวเลยกินแล้ว
ให้ใช้ช้อนกลางตักเข้าไปในจานก่อนไม่ใช่ใส่ปากแบบนี้
เอ้าอะไรนะ อะไรนะไม่ได้ยิน อะไรนะ
กล้วยกินคนเดียวเลยอ่ะอ่ะเอาไปเลยอ่ะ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  ไม่กินด้วยแล้ว